ทำไมผู้สูงอายุถึงชอบตาเปียกตาแฉะ เลสิคหมอลูกเกดค่ะ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตา น้ำตาของคนเรานะคะ ผลิตตรงนี้นะคะ เรียกว่าต่อมน้ำตา ส่งลงมาในตา จากนั้นมันจะระบายไปยังท่อตรงหัวตาและทะลุไปยังโพรงจมูกนะคะ อันนี้คือทางเดินน้ำตาปกติ การที่น้ำตาจะไหลลงท่อได้ดีนะคะ กล้ามเนื้อรอบดวงตาเนี่ยจะต้องช่วยกันบีบตัวไล่ค่ะ แต่เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อพวกนี้จะเริ่มอ่อนแรง บีบตัวได้ไม่ดี น้ำตาก็เลยไหลเอ่อท่วมท้นอยู่ในตา อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คือท่อน้ำตาเนี่ยมันตีบแคบลงจากอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะทำให้น้ำตามันไหลลงไม่ได้นะ เกิดอาการน้ำตาไหลเอ่อ จริงๆแล้วถ้ามีอาการไม่มากนะคะ ไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันอะไรเนี่ย อาการน้ำตาไหลเอ่อเราจะไม่รักษาก็ได้นะ แต่ถ้าน้ำตามันไหลตลอดทั้งวัน หรือว่ามีอาการบวมแดงอักเสบบริเวณรอบดวงตาร่วมด้วย แบบนี้ต้องรีบไปหาคุณหมอตาทันที และอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ